อุตสาหกรรมการบิน ธุรกิจการบริการบนน่านฟ้า ที่นอกจากจะแข่งขันในด้านปริมาณผู้ประกอบการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ยังต่อสู้กันอย่างเข้มข้นในด้านคุณภาพการบริการ การบินไทย สายการบินแห่งชาติของไทย ที่ฝ่ามรสุมสามารถยืนในตลาดโลกมานานกว่าครึ่งศตวรรษ อะไรคือจุดแข็งของการบินไทยที่ทำให้สามารถคงอยู่ในตลาดการบินระหว่างประเทศได้ อะไรคือจุดอ่อนที่จำต้องเร่งตัดสินใจ แก้ไข ก้าวข้ามและพัฒนาเพื่อความอยู่รอด
Reaching out to touch the sky and feel your soul's rebirth.
ถ้าหากสายการบินแห่งชาติของไทยยังคงเป็นรัฐวิสาหกิจที่ถูกแทรกแซงและเกาะเกี่ยวผลประโยชน์จากฝ่ายการเมือง สายการบินแห่งนี้จะสามารถแข่งขันและเป็นผู้นำในเวทีโลกอยู่ได้หรือไม่
Longs to make your spirits lift and fly. ฉันจะคอยร่วม
วิเคราะห์และมองไปข้างหน้ากับอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ปัจจุบันเป็นกรรมการตรวจสอบมหาวิทยาลัยมหิดล คุณพิสิทธิ์ กุศลาสายยานนท์
เชื่อมใจเราด้วยกัน
นักธุรกิจด้านการบิน การท่องเที่ยว การขนส่ง ระหว่างประเทศ และเป็นประธานกรรมการบริษัท Global Union Express คุณชรินทร์ นุกรนวรัตน์ และดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
เวลาอาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย รักคุณเท่าฟ้า